เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องประชุมออนไลน์นะครับ มาชมมาฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีประโยชน์มากๆครับ ประโยคแรกนะครับจะเป็นการเชิญเพื่อนสักคนหนึ่งเข้าร่วมประชุมนะครับ เราก็จะใช้ประโยคนี้นะครับ I invite Peter to this online meeting. I invite Peter to this online meeting นะครับ ฉันเชิญปีเตอร์ให้เข้าร่วมประชุมออนไลน์ครั้งนี้แล้วครับผม เริ่มต้นก็ต้องเปิดไมค์นะครับ คือเปิดเสียงไมค์นะครับ Please turn on your mic. Please turn on your mic. MIC ก็คือย่อมาจากไมโครโฟนนะครับ ช่วยเปิดไมค์หน่อยนะครับ เปิดไมค์แล้วก็ต้องเปิดกล้องนะครับ Please turn on your camera. Please turn on your camera นะครับ ช่วยเปิดกล้องหน่อยครับ ต่อไปก็จะเป็นการเช็คนะครับว่าทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ Can everyone hear me now? Can everyone hear me now? ทุกคนได้ยินเสียงฉันไหมครับ ถ้ามีใครสักคนนะครับที่ไม่ได้ยินเสียงนะครับ เราก็จะพูดว่า I can't hear you. I can't hear you นะครับ ฉันไม่ได้ยินคุณเลยครับ ทีนี้เราก็จะบอกว่าช่วยพูดเสียงดังขึ้นหน่อยครับ ภาษาอังกฤษก็จะพูดว่า Can you speak up a bit? Can you speak up a bit นะครับ ช่วยพูดดังขึ้นอีกหน่อยได้ไหมครับ ถ้าใครจะแชร์หน้าจอนะครับ เราก็จะใช้ประโยคนี้ครับ Let me share my screen. Let me share my screen นะครับ ฉันขอแชร์หน้าจอนะ ส่วนถ้าใครมีปัญหาเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะใช้ประโยคนี้นะครับ I have a problem with a connection. I have a problem with a connection นะครับ ฉันมีปัญหากับสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ อีกหนึ่งประโยคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าไฟล์ข้อมูลไม่โหลดนะครับ เราก็จะใช้ประโยคนี้ครับ The file is not loading นะครับ The file is not loading. ไฟล์ข้อมูลไม่โหลดเลยครับ การประชุมออนไลน์นะครับจำเป็นและสำคัญแน่นอน ฝึกพูดบ่อยๆนะครับ คิดว่าคลิปภาษาอังกฤษของผมนะครับ คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบเหมือนเดิมครับ กดใจเม้นแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ